แล้วก็เลือกเมล็ดพันธุ์ให้เหมาะกับสภาพภูมิอากาศภูมิประเทศของของเจ้าของนะครับ เพื่อที่จะได้ผลผลิตข้าวมันสูงขึ้นครับพี่น้อง
เมื่อกี้ หว่านเสร็จก็จะทำการถาก ปรับดินให้เสมอ ให้สวยงามนะครับ สวัสดีเพื่อนๆครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องธนวรรธน์เพื่อนเกษตรอีสานนะครับวันนี้พาเพื่อนๆนะครับมาหว่านข้าวนะครับตอนนี้ถึงฤดูการหว่านข้าวแล้วครับเพื่อนๆครับก็วันนี้ก็ดือได้ไปทำการศึกษานะครับวิธีการทำนาข้าวนะครับทำนาข้าวอย่างไรให้ได้ข้าวคุณภาพสูงนะครับมีผลผลิตต่อไร่สูงนะครับแล้วก็ลดต้นทุน นะครับก็เลยไปศึกษาหลายๆที่นะครับเพื่อเพื่อเป็นข้อมูลเบื้องต้นในการตัดสินใจในการ ทำนาข้าวเพื่อให้ได้ผลผลิตสูงและคุณภาพดี นะครับวันนี้ นะครับได้ไปศึกษาก็พบว่าต้องมีก่อนที่จะทำนาข้าวนี่คือต้องมีการคัด เมล็ดพันธุ์นะครับเลือกเมล็ดพันธุ์ที่ที่มีคุณภาพ นะครับวันนี้ก็เลยได้ตัดสินใจเลือกพันธุ์ข้าวนี่ครับ ข้าวหอมมะลินะครับหนึ่งศูนย์ห้านะครับ เป็นข้าวพันธุ์ดีนะครับก็ข้าวนี้มีประวัติตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสอง นะครับที่ปลูกในประเทศไทยนะครับก็บอกว่าข้าวนี้พันธุ์นี้มีกลิ่นหอมนุ่มนะครับแล้วก็ตลาดมีความต้องการ นะครับแล้วก็การที่จะปลูกข้าวเขาบอกว่าต้องเลือกพันธุ์ข้าวที่เหมาะสมกับสภาพภูมิอากาศสภาพภูมิประเทศ นะครับถึงจะทำให้ข้าวเจริญเติบโตได้ดี นะครับแล้วก็การใส่ปุ๋ยนะครับการดูแลรักษา นะครับง่ายนะครับแล้วก็ เพียงพอนะครับแล้วก็ถูกต้อง นะครับก็วันนี้ก็คือตัดสินใจข้าวพันธุ์หอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้า นะครับ อ่าก็คือข้าวพันธุ์นี้เขาบอกว่าเป็นข้าวไวต่อแสงหมายถึงว่าอ่าช่วงระยะเวลากลางวันนะครับสั้นกลางคืนยาวขึ้นนะครับก็คือช่วงประมาณฤดูหนาวนะครับข้าวพวกนี้ก็จะเริ่มออกรวงนะครับระยะการเก็บเกี่ยวข้าวพันธุ์นี้นะครับเท่าที่ศึกษาเขาบอกว่า อาจะเก็บเกี่ยวประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะครับช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับประมาณวันที่ยี่สิบห้า นะครับวันนี้ก็คือวันหยุดก็เลยมาถ่ายแล้วก็ทำการหว่าน หว่านข้าวให้ให้เพื่อนๆได้ได้ดูนะครับเพราะว่าตอนนี้ถึงฤดูการหว่านข้าวแล้วนะครับฝนเริ่มตกนะครับวันนี้ก็ได้มีการไถนาข้าว นะครับปรับสภาพดินนะครับ ให้แห้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ไถดินเรียบร้อยแล้ววันนี้ก็จะทำการลงมือหว่านข้าวนะครับนาที่ทำตรงนี้ก็คือเป็นข้าวนาปีนะครับพี่น้อง อ่าเพื่อนๆนะครับก็ข้าวพันธุ์นี้เป็นข้าวที่มาจากจังหวัดสุรินทร์นะครับเป็นข้าวที่มีการคัดสายพันธุ์เมล็ดพันธุ์เรียบร้อยแล้วนะครับอัตราการงอกของเมล็ดเขาที่ฉลากเขาบอกว่าอยู่ที่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับการหว่านข้าวต้องได้เมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพหน่อยเพื่อที่จะให้ข้าวนั้นได้ เมล็ดพันธุ์ที่ดีเวลาหว่านลงไปแล้วเกิดเกือบทุกเมล็ดจะทำให้ได้การเกิดของเมล็ดข้าว อัตราห่างระหว่างต้นได้สม่ำเสมอนะครับวันนี้เลยตัดสินใจเพราะว่าวันนี้ทำนาข้าวโดยวิธีการหว่าน นะครับข้าวที่เห็นนี่ครับ กระสอบนี้บรรจุอยู่ที่ยี่สิบห้ากิโลครับเพื่อนๆยี่สิบห้ากิโลนะครับสามารถใช้ ในฉลากนะครับเขาเขียนว่าการหว่านข้าวนะครับจะใช้ข้าวเมล็ดข้าวสิบห้ากิโลกรัมต่อไร่ นะครับอันนี้ที่เขาเขียนเดี๋ยววันนี้เราจะพาทำการหว่านแล้วก็ถ่ายให้เพื่อนๆได้รับชมไปเรื่อยๆนะครับว่าตั้งแต่วิธีการหว่านจนถึงการเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับว่าข้าวพันธุ์นี้จะสวยงามขนาดไหนนะครับวันนี้โดยวิธีการหว่านนะครับด้านหลัง นะครับเป็นนาของผมนะครับที่จะทำการหว่านนะครับก็ศึกษาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปชมวิธีการหว่านนาข้าวกันเลยนะครับเพื่อนๆครับ มาชมเลยนะครับ
อ่าอันนี้ก็คือฉลากมันนะครับพี่น้องที่ติดไว้อยู่ในกระสอบข้าวเวลาเราแกะเบิ่งนะครับก็ต้องอ่านฉลากดีๆนะครับ ก่อนที่จะซื้อนะครับ อ่าอันนี้ก็คือเมล็ดข้าว ข้าวพันธุ์หอมมะลินะครับพี่น้อง สิให้พี่น้องเบิ่งนะครับเมล็ดเพิ่น ก็คือว่าอยากได้ เวลาหว่านไปแหละอยากให้มันเกิดเกือบซุเม็ดครับพี่น้อง สิได้หูความทีนะครับ อ่านี่ก็คือ พันธุ์ข้าวนะครับพี่น้อง ข้าวเพิ่นสวยๆเลยครับเป็นข้าวเปลือก ข้าวพันธุ์นะครับ ดูอีกครั้งนะครับ แกะเบิ่งนะครับเพิ่นมีการคัดเมล็ดพันธุ์ให้อย่างดีนะครับพอดีว่าการสิเริ่มเฮ็ดนานะครับพี่น้องมันต้องมีการคัด คัดพันธุ์ข้าวนะครับเวลาเราหว่านไปมันสิได้เกิดเสมอ นะครับเพราะว่าเราใช้วิธีการหว่านข้าวโดย อ่า ทำนาโดยหว่านข้าวนะครับพี่น้องเราบ่ได้ดำก็ต้องมีการคัดพันธุ์พันธุ์สักเล็กน้อยนะครับแล้วก็ ดูวิธี การการหว่านนะครับหว่านแบบใด แล้วก็เลือกเมล็ดพันธุ์ให้เหมาะกับสภาพภูมิอากาศภูมิประเทศของของเจ้าของนะครับเพื่อที่จะได้ผลผลิตข้าวมันสูงขึ้นครับพี่น้อง อ่า หลังจากนั้นก็คือคือว่าเราก็สิเอาข้าวนี่ครับ ใส่ใส่กระสอบนะครับพอดีบ่ได้เอาของตักนะครับ อ่าใส่กระสอบข้าวนะครับพี่น้อง นี้นะครับ มื้อนี้ ไถนาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไถไว้เรียบร้อยแล้วก็สิทำการ อ่าเอาไป ไปหว่านแล้วก็ค่ะนะครับพี่น้อง อันนี้ก็คือ พันธุ์ข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้าครับพี่น้อง นี่ครับ แบบนี้นะครับ อ่ะหลังจากนั้นเราก็จะทำการ ไปหว่านนะครับ
โอ้ยนี่วานทั้งนี้ถึงแล้วนี่วานตามลมนี่เห็นบ่เข้าตาอย่างของนี่ ไปวานทวนลมเข้าตาได้นี่
นี่เราจะเลี้ยวได้ เป็นการประยุกต์ต่อเติม ไม่ต้องเดินนะครับ แต่ก่อนเราจะคาดนาเราจะเดิน ปัจจุบันเราไม่เดิน เหนื่อยนะครับ เขาจะนั่งแบบนี้ไปเลย ก็จะคาดนาข้าวให้เสร็จนะครับ นี่ครับ นะครับรถคาดนาข้าว เมื่อกูเมื่อกี้หว่านเสร็จก็จะทำการคาด ปรับดินให้เสมอ ให้สวยงามนะครับ อ่า นี่คือรถคาดนาข้าวของเรานะครับ นี่รถคาดนาข้าวครับเพื่อนๆนะครับ
ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้ช่องธนวรรธน์เพื่อนเกษตรอีสานด้วยนะครับ สำหรับการกดติดตามช่องผมนะครับ กดที่รูปผมด้านตรงกลางนะครับ เสื้อสีส้ม กดติดตามได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ